ยไม่มีสติกเกอร์ให้กำลังใจครูเคียงก่อนเหรอ
แค่กินเอเรา แค่กินแล้วรู้เลยนะครับว่ายังไง
เร็วๆทุกคน ข่าวมีอยู่ว่า เราจะถ่ายทอดจากช่องสีแดง จากช่องสีแดง เราจะไปถ่ายช่อง FB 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 นะครับเราจะผ่านไปถ่ายทอดทาง FB ทุกคนเตรียมตัวไปดูด้วยเด้อ เราจะไปถ่ายทอดทาง F F จะคิดไหม อาจจะช่องทางเดียวครับเดี๋ยวต้องดูก่อนเพราะตอนนี้กำลังแก้ปัญหาอยู่นะจ๊ะ FB ตอนนี้ยังเป็น FB อยู่นะครับจากแอปแดงเป็น FB นะทุกคน ใช่ครับ ใช่ครับ บอกก่อนล่วงหน้าเนี่ยบอกก่อนทุกคนจะได้เตรียมตัวถูกว่าไปช่องที่ถูกต้องไงใจบอ ใช่ครับ FB เวลาเดิมครับปกติเลยครับ อยู่ดีก็ถ่ายทอดไม่ได้ อยู่ดีก็ถ่ายทอดไม่ได้ครับเกิดปัญหานิดหน่อยกำลังแก้ปัญหาอยู่ถ้าทำยังไงอย่ารีบแจ้งนะ ใช่ครับเริ่ม ทุ่มหนึ่งเหมือนเดิมครับ ทุ่มหนึ่งเหมือนเดิมเลยนะครับ ทุ่มหนึ่งครับใช่ทุ่มหนึ่งครับ ไม่ขีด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  เกิน500,000แน่ผมว่ารอบนี้คนจะดูเป็นล้าน คิดไปเองเออเอง คิดเองเออเอง รอบนี้คนจะดูเป็นล้าน อ๋อจะให้ยายใช่ไหมครับเดี๋ยวก่อนนะ
วันนี้ตกลงต้องไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กนะ
นี่ไงผมบอกทุกคนอยู่ทุกคนบอกว่าทำไมอะเดี๋ยวมันขีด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 เนี่ย
เดี๋ยวบอสจะไลฟ์บอกเหตุผลทั้งหมด
เดี๋ยวบอสจะไลฟ์บอกเหตุผลทั้งหมดนะทุกคนทุกคนรอไปฟังที่บอสได้เลย โอเคทุกคนผมแจ้งข่าวแล้วนะบ๊ายบาย